ສະบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่อง ลิดชาแนล อีกตามเคย มื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศเนาะ การสัญจรหลังฝนตกให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ อ่า จะเป็นถนนอาเซียนเนาะทุกคน เป็นเก็บภาพบรรยากาศยามแลง จอดไฟแดงเนาะ สี่แยกบ้านอากาศตอนนี้ รถสัญจรหลายอยู่ ถ้าไปซื้อเนาะ รถที่แล่นซื้อไปพุ่นจะไปอ่า ถนน อ่า สุภานุวงศ์เนาะ ลงไปใส่เขตอ่า สร้างสามหัว สอดใส่หน้าหอคำ ถ้ารถมุ่งหน้าลงทางใต้ก็จะไปไปไปทางสีไข่ สีไข่ก็เลี้ยวลงไปทางนั้นเนาะ เส้นทางเลขที่สิบสาม อันนี้เราจะเลี้ยวอ่าซ้ายเข้าไปถนนอาเซียนเขตเต้สอง ผ่านเขตซังเจียงเนาะ เก็บภาพบรรยากาศ ให้บรรดาท่าน เอฟ ซี ทุกคนเนาะชาว YouTube ได้เบิ่งกัน มื้อนี้ฝนตกอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ หากระเซาประมาณนี้ทุกคนประมาณสี่โมงนี่แหละสี่โมงปลายมานี่ ก็ยังเมาๆอยู่เนาะ รถหลายอยู่ เพราะว่ามันใกล้ฮอด โมงฮอดเลิกเวียกเลิกการมาอย่างประมาณนี้ เขตนี้จะมีร้านขายรถขาย อ่า นั้นหลายทุกคน เพราะว่า ผู้ใดอยากได้รถมือสองมือหนึ่งมามาเขตนี้โอเคเลย มือหนึ่งหลายมือสองก็หลาย โค้งตัวนี้จะมีมือสองเนาะโค้งทางหน้าเรานี่จะมีร้านมือหนึ่งเนาะ จะเป็นรถหรูเล็กสอกเล็กสัตว์ไม่อย่างครบสุดอยู่เขตนี้ ฝนตกเนาะการสัญจร ตกยุยๆ เมื่อกี้นี่ประมาณสามโมง สิบสาม สามโมงไปหาประมาณสิบเอ็ดโมงปลายสิบสองโมงนี่ฝนตกนี่ทุกคนเขตนี้จะขายรถมือหนึ่งเนาะ เบื้องนี้ก็มือหนึ่ง มือหนึ่งมือสองอยู่เขตนี้นะ ผู้ใดอยากได้รถมาซื้อได้ <laughs> ทางหน้าตัวนี้จะเป็นอ่า รถมือสองเนาะตัวนี้ บ่แม่นมือหนึ่งนะเป็นรถหรูได้ตัวนี้ รถเล็กซอกเล็กซัดนี่ซอกวิเซอร์ครบสุดเลย ใครอยากได้รถมาจุดนี้เด้อทุกคน อันนี้อ่า เข้าใกล้เขตซังเจียงแล้วตอนนี้ ฝนตกน่าจะบ่ได้ไปล่อไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลยถือโอกาสนี้เก็บภาพเลย <laughs> อันนี้จะเป็นเขตซังเจียง เบิ่งการสัญจรประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นทางเข้าซังเจียง เอาสำหรับคลิปนี้จะประมาณนี้ทุกคน ทักทายสบายดี อ่าแล้วพบกันใหม่ทุกคน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปเนาะ คลิปนี้รถติดหลายอยู่ เพราะว่าโมงเลิกเวียกเลิกการนะ ไฟปัดน้ำฝนรถเฮาก็บ่อยากติดแล้ว ปัดบ่ได้แล้วถ้าปัดได้มันมัว <laughs> ก็เลยบ่ปัดซะ อ๋อทุกคนแล้วพบกันใหม่สบายดี